อกตัญญุตา คนอกตัญญู ณ พาราณสี มหานครอันอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร และของใช้อุปโภคบริโภค เป็นที่ชุมนุมค้าขายของมหาชน ชั้นวรรณะและด้วยเหตุเหยียดหยามชนชั้นกันนี้เอง วรรณะต่ำสุดจึงไม่ได้รับการยอมรับ สังคมในชมพูทวีป ในการยอมรับเฉพาะชนชั้นสี่วรรณะ นั่นก็คือ วรรณะพราหมณ์ ผู้เรียนพระเวท ถือเป็นผู้รู้ระดับต้น วรรณะกษัตริย์ เป็นวรรณะนักรบ ถือเป็นผู้ปกครอง เป็นชนชั้นที่ยอมรับ เป็นลำดับสองรองจากพราหมณ์ วรรณะแพทย์ ชนชั้นคฤหบดี พ่อค้าวานิช ผู้บริจาคทรัพย์ เป็นที่ยอมรับในวรรณะที่สาม วรรณะศูทร ชนชั้นแรงงาน การช่าง ผู้รับใช้ ถือไว้ในลำดับที่สี่ เป็นลำดับสุดท้ายคือชนชั้นวรรณะคนจัณฑาล ซึ่งเกิดจากการผสมพันธุ์ชนชั้นข้ามกัน ข้ามวรรณะระหว่างพ่อกับแม่ ต้องถูกตาจัณฑาลนี้ แต่แรกเกิดติดตัวไปชั่วชีวิต ไม่มีผู้ใดคบค้าสมาคม เป็นที่รังเกียจของคนทั่วไป ในพาราณสีครั้นนั้น ได้มีหนุ่มจัณฑาลผู้หนึ่ง รู้เวทมนต์เร่งผลไม้ให้เกิดและโตจากต้นทันตาเห็น โอมด้วยอำนาจแห่งมนต์นี้ จงบันดาลให้มะม่วงออกผลด้วยเถิดเพียง มานพคนจัณฑาล ผู้นี้มักจะเสกผลไม้นอกฤดูกาลที่หายากออกจากต้นอยู่เสมอ ชุมชนคนชั้นล่างก็ได้อาศัยเป็นอาหาร และใช้จำหน่ายแลกเปลี่ยนสิ่งจำเป็นต่อชีวิตอย่างไม่ขัดสนตลอดมา นานครั้นหนุ่มจัณฑาลจึงนำผลไม้ที่ใช้เวทมนต์เร่งให้ออกผลนำไปขายในเมืองหลวง และมีครั้งหนึ่งในฤดูแล้ง ซึ่งพาราณสีแทบจะไม่มีพืชผลบริโภค มะม่วงและส้มลูกโตของคนจันทาน จึงได้กลายเป็นสิ่งยั่วตายนใจ แก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก ดูสิท่านพี่ มะม่วงลูกโตน่ากินมากเลย เห็นแล้วเปรี้ยวปาก ซื้อไปกินที่บ้านกันเถอะพี่ อุ๊ย ไม่ได้หรอก มะม่วงพวกนี้ เป็นของคนจันทาน น่ะน้องรัก อย่ากินเลย เดี๋ยวจะพาไปซื้อที่อื่นดีกว่า แล้งอย่างนี้ไม่มีผลไม้กินหรอกพี่ น้องดูแล้ว ไม่มีใครขายเลย ซื้อเถอะพี่ นะนะนะ อยากกินซื้อเถอะ ก็ได้ก็ได้ ในขณะที่ชาวเมืองโจษจันถึงผลไม้ที่คนจันทานขายอยู่นั้น ก็มีพ่อค้าในเมืองพาราณสีคนหนึ่ง รู้มาว่ามานพจันทานผู้นี้ ต้องมีเวทมนต์พิเศษเรียกผลไม้ได้แน่นอน มนต์เทวานี้มีจริง เราต้องตามไปถึงที่พักของเขา และขอเรียนวิชามาให้ได้ คราวนี้แหละ เรารวยแน่ๆ เมื่อนายวนิชติดตามมาจนถึงที่อยู่ ก็เข้าไปตีสนิท พูดเยินยอ และขอร่ำเรียนวิชา อย่างนอบน้อม ได้โปรดเถอะพ่อ ถ้าพ่อสอนมนต์ให้แก่ข้า ข้าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้ประชาชนได้มีผลไม้กินทุกๆฤดู บุญบารมีที่จะได้นั้นก็ไม่ตกแก่ใคร ตกแก่ท่านไม่ไปไหน เอาเถอะ ข้าจะสอนให้ก็ได้ แต่ข้าขอคำมั่นสัญญาหนึ่งข้อได้ไหม ได้อยู่แล้ว จากกี่ข้อข้าก็ให้ ท่านต้องสัญญาว่า เมื่อใครถามถึงครูผู้ให้วิชาท่าน ท่านจะต้องตอบความเป็นจริงกับพวกเขา ว่าท่านได้เรียนวิชามาจากเรา โอ้ เรื่องแค่นี้สบายมาก มนต์เวทนี้ตกทอดมาตั้งแต่บรรพกาล ขอท่านจงตั้งใจเล่าเรียนคัดลอกเอาคาถาสำคัญไปใช้โดยสุจริตเถิด แต่หากท่านอกตัญญูต่อครูผู้ให้วิชา ย่อมเกิดความเสื่อมในมนต์ ไม่อาจใช้เรียกผลพืชใดๆได้อีกเลย เมื่อถึงการเริ่มท่องตำรา มานพชั้นจันทาก็สายสยายมนต์อบรมแนะนำวิชาให้นายวานิชผู้เป็นศิษย์โดยไม่ปิดบัง นายวานิชก็จดจำและบันทึกไว้เป็นตำราของตน ต้องจำต้องจำต้องจำ เพื่อเงินทองของเรารวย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  เมื่อจบครบหลักสูตรวิชาเวท ก็ทดสอบได้ผลจนน่าพอใจ ศิษย์ของมานพจันทานก็ลิงโลดด้วยความดีใจเป็นอันมาก โอ้โห นี่ขนาดเพิ่งปักกิ่งไปแท้ๆ พอท่องมนต์ไม่กี่อึดใจ ดูสิ มะม่วงก็ออกผล จนกินได้ทันตาเห็น วิเศษมหัศจรรย์จริงๆ เมื่อได้วิชาจนสมอารมณ์หมายแล้ว ศิษย์ก็อำลาครูกลับเข้าเมือง ขอบใจท่านมากที่สอนมนต์นี้ให้กับข้า ข้าไปละ ต่อไปนี้ข้ารวยแน่ๆ อย่าลืมสัญญาที่ท่านไว้ให้ล่ะ ไม่ลืมไม่ลืม สัญญานั่นน่ะเหรอ จะสำคัญอะไร ในตอนนี้เรารู้เวทมนต์แล้วนี่นา หลังจากนั้นเขาก็ใช้เวทมนต์วิเศษสะพังผลไม้ จนมีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเฉพาะผลมะม่วง เสกเมื่อใด ก็ออกผลมาจนกินได้ทันตาทุกครั้ง มหาชนต่างชื่นชมสรรเสริญว่าเขาเป็นผู้วิเศษ ชื่อเสียงนายวานิชดังไปทั่วทั้งนคร จนมีวาสนาได้เข้ารับราชการในกรมอุทยานหลวง ในที่สุดก็เป็นอย่างที่เราคาดไว้ มีทั้งชื่อเสียงและเงินทอง มนต์นี้วิเศษจริงๆ งานราชการที่พ่อค้าผู้นี้ต้องรับผิดชอบ นั่นก็คือ บันดาลผลมะม่วงสุกจากต้น มะม่วงที่ไม่เคยออกผลในอุทยานให้แก่พระราชา และพระราชวงศ์ทุกๆพระองค์ได้เสวย นายวานิชใช้เคล็ดวิชา และสวดสาธยายมนต์ที่ร่ำเรียนมาจากครูมานพจันทานอย่างตั้งใจสุดๆ จากมะม่วงที่มีแต่ใบ บัดนี้ด้วยมนต์ก็ปรากฏลูกมะม่วง ลูกโตเต็มต้น บางลูกก็เริ่มสุกเปล่งปลั่งน่ากิน มหาอมาตย์ก็คัดสรรขึ้นถวาย เป็นผลงานสำคัญได้ภายในวันเดียว มะม่วงนอกฤดูจากผู้ชำนาญวิชาของราชอุทยานพระเจ้าค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย มะม่วงพวกนั้นไม่เคยออกผลด้วยซ้ำ ดูสินะ น่ากินลูกโตโต พระเจ้าพรหมทัตทรงยินดีในพืชผลนั้น พระองค์ตรัสเรียกหาคนรู้ทางเกษตร คือผู้ผลิตผลมะม่วงเข้าเฝ้าทันที ใครกันนะ เก่งเหลือเกิน วิชานี้น่าจะ นำเมืองของเราเป็นครัวโลกได้จริงก็คราวนี้ พระเจ้าพรหมทัต ทรง ตัดชมเชยนายวานิช อีกทั้งยังจัดรางวัลเสื้อผ้าอัญมณีตอบแทนให้จำนวนหนึ่ง นายวานิชดีใจ ได้ไม่เท่าไหร่ ก็แทบเป็นลม เมื่อพระเจ้าพรหมทัต ทรงรับสั่งถามถึงผู้เป็นอาจารย์ ใครเป็นผู้สอนวิชานี้แก่ท่านหรือ เอ่อ คือ จะทำยังไงดี ถ้าบอกความเป็นจริง อายเขาแย่ ชื่อเสียงที่สร้างมาป่นปี้หมดแน่ มีครูเป็นจันทานใครจะเชื่อถือ อ้าว ว่ายังไงล่ะ เราถามท่านว่าใครเป็นคนสอนวิชานี้แก่ท่าน พระเจ้าค่ะ คือข้าพระองค์เรียนมาจากพราหมณ์ผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลมาก ข้าเป็นศิษย์ พราหมณ์พระเจ้าค่ะ ทันทีที่นายวานิช พูดโปร่ปลด อันเป็นการอกตัญญูต่อ ครูบาอาจารย์ ความจำในวิชาก็หายไปหมดสิ้น วันต่อมาจากนั้น ศิษย์อกตัญญูคนนี้ก็ไม่สามารถเสกคาถา เรียกมะม่วง และผลไม้ใดๆได้อีก ตายแน่ๆ ทำไมเราจำมนต์นั้นไม่ได้เลยนะ เสกอยู่ทุกวี่ทุกวัน ลืมได้อย่างไร ตายตาย อำมาตย์อ้วนนั้นเอาเราตายแน่ ใกล้ถึงเวลาที่จะมาเก็บมะม่วงแล้วสิ เมื่อไม่อาจเสกมะม่วงถวายพระราชาได้อีก นายวานิชก็ถูกขับไล่ ออกจากพระราชอุทยาน ในเมื่อเจ้าทำงาน ได้ไม่เหมือนเดิม ก็ออกจากวังไปซะ หน่อยแน่ นึกว่าจะมาเสวยความสบายได้อย่างนั้นหรือ ขอบคุณท่านที่ไว้ชีวิตข้า ข้าจะกลับมา อีกครั้งและจะกลับไปเรียนวิชา มาแก้ตัวใหม่ในวันหน้า ทำไมเราถึงลืมได้นะ นายวานิช กลับมาอ้อนวอนขอให้มานพจันทาน ถ่ายทอดวิชา เวทมนต์ให้ใหม่ ท่านมิได้หลงลืม หลอกนายวานิช แต่ท่านพูดปดมดเท็จ อกตัญญูต่อเรา มนต์วิเศษจึงได้เสื่อมคลาย เอ๊ะ รู้ได้ยังไงกันนี่ โอ้ท่านอาจารย์ ข้าผิดไปแล้ว ยกโทษให้ข้าเถอะ ไปซะ เจ้าจงไปให้พ้นจากชุมชนคนชั้นต่ำ ที่ท่านเหยียดหยาม อับอายในการคบค้ายกย่อง โธ่ ท่านอาจารย์ ไม่ยกโทษให้ข้าจริงๆหรือ เวรกรรม คนอกตัญญูอย่างท่าน เราคงยกโทษให้ไม่ได้หรอก ไปซะเถอะ ต่อมานายวานิช ศิษย์อกตัญญูก็ถูกขับไล่ ต้องรีบหนี จากไปอย่างเร็ว พ้นจากนิคมคนจันทาน การกระทำของนายวานิช ศิษย์ผู้ลืมคุณครูผู้ให้วิชา ถูกนินทาว่าร้ายจนทั่วพาราณสี จนตัวเขาต้องซัดเซพเนจรหลบหน้าผู้คน ผู้คนพบเห็นเขาครั้งสุดท้ายบนขอบเหวสูงชัน ก่อนชายผู้อกตัญญูจะทิ้งตัวลงไปไม่พบใครตลอดกาล ในพุทธกาลสมัย นายวานิชอกตัญญูกำเนิดเป็นพระเทวทัต มานพจันทานเสวยชาติ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อกตัญญุตาว่าด้วยคนอกตัญญูก็ได้จบลงไปแล้ว แล้วเราจะมาพบกับตอนต่อไปตอนใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ